สวัสดีค่ะทุกคนตอนที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ มาช้าแต่มานะ กว่าจะกลับถึงบ้าน แต่กูว่า ไปใส่เสื้อเหอะวะ มันดูเสียมารยาทยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ไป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  กราฟก็ดึงโจเพื่อให้ไปใส่เสื้อในห้องด้วยกัน โจนี่ก็ทำหน้าเซ็งเล็กน้อยเลยค่ะ แต่ก็ ยอมพยักหน้า รับ เอ่อ พี่ฟางรอสักครู่นะครับ ผมสองคนขอไปใส่เสื้อแป๊บนึง กราฟก็บอกกับฟางนะคะ อืม ได้สิ ฟางก็ตอบกลับค่ะ ก่อนที่โจจะแกล้งจับเอวกราฟเพื่อดันให้เดิน ต่อไปที่ห้องนอน ซึ่งฟางเองก็เห็นทุกอย่างอะนะทุกคน ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิวะ ไอ้โจ กราฟก็ทักขึ้นค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในห้อง และเห็นว่าคนรักทำหน้าเซ็งๆ วันหยุดกูก็อยากจะอยู่กับมึงสองคนบ้างนี่หว่า โจก็บ่นออกมา เดี๋ยวกินราดหน้าเสร็จพี่ฟางเขาก็ไปแล้วล่ะ กราฟก็พูดขึ้น เฮ้อ มึงมองออกใช่ไหมกราฟ ว่าพี่ฟางเขาชอบมึงนะ โจก็ถามขึ้นมา กราฟก็นิ่งไปนิดแต่ก็พยักหน้ารับค่ะ ก็รู้ แต่พี่เขาน่าสงสารว่ะ คือเหมือนเขาตัวคนเดียวยังไงก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างนะโจ ถึงแม้ว่าพี่ฟางเขาจะชอบกู แต่กูไม่ได้ชอบเขา มึงก็ไม่น่ากังวลอะไรเลย กราฟก็บอกให้คนรักมั่นใจในตัวเอง เขาไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องนี้กับโจไปกี่รอบแล้ว แต่ดูเหมือนคนรักของเขา ก็ยังคงกังวลอยู่ตลอด มึงรู้ไหมกราฟ ระหว่างคนที่เข้ามาแทรกระหว่างเรา อย่างพี่นัตตี้เมื่อคืนเนี้ย กับ พี่ฟางของมึงเนี่ย คนที่น่ากลัวที่สุดคือพี่ฟางของมึงเนี่ยแหละ โจก็บอกออกมาเสียงจริงจัง กราฟก็เลิกคิ้วขึ้นนิดๆค่ะ ทำไม กราฟก็ถามกลับ ก็คนที่ยอมเปิดเผยตัวตนออกมาให้เราเห็น กับคนที่แอบซ่อนตัวตนของตัวเองเอาไว้อะ มึงว่าแบบไหนน่ากลัวมากกว่ากันล่ะ โจก็บอกออกไปอีก กราฟก็นิ่งคิดค่ะ มันก็จริงอย่างที่มึงบอกนั่นแหละ แต่เราจะทำอะไรได้วะ เรายังไม่รู้นี่ ว่าจริงๆแล้วพี่ฟางเขาร้ายหรือว่าดียังไง ตราบใด ที่ ตอนนี้เขายังดีกับเราอยู่ เราก็ควรจะดีกับเขา กลับไปไม่ใช่เหรอวะ เพียงแค่เราก็คอยระวังตัวทำอะไรให้มีสติอยู่เสมอ ไม่เปิดช่องให้ใครเข้ามาแทรกแซงระหว่างเราสองคนได้ ก็พอ กราฟก็บอกออกมาอย่างมีเหตุผลค่ะ ซึ่งโจเองก็พอจะยอมรับในเหตุผลที่คนรักบอกออกมาได้ มึงพูดถึงขนาดนี้แล้ว กูจะว่าอะไรได้วะ เอาเป็นว่ากูจะพยายามไม่หงุดหงิดละกัน ที่ต้องเห็นสายตาชื่นชมชื่นชอบของพี่ฟางที่มองมึงน่ะ โจก็บอกออกมาอย่างจำยอม เวอร์ไปปะ สายตาชื่นชมชื่นชอบบ้าอะไร มึงนี่อ่านหนังสือการ์ตูนมากไปหน่อยไหม กราฟก็ว่าคนรักอย่างขำๆค่ะ ก่อนจะเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อหยิบเสื้อมาใส่ กราฟก็เดินผ่านกระจกก่อนจะชะงักเท้าแล้วเดินถอยกลับมา เฮ้ย ไอ้โจ มึงทำรอยไว้ขนาดนี้เลยเหรอ กราฟก็โวยวายขึ้นมาค่ะ เมื่อเห็นรอยที่ร่างกายของตัวเอง โจก็ทำหน้าเหลอละไม่รู้เรื่อง อ้าย เยอะจริงๆด้วย โทษทีว่ะ ตอนนั้นกูยังอารมณ์ไม่อยู่ โจก็แสร้งทำเป็นเพิ่งเห็นรอยบนตัวของกราฟ กราฟก็หรี่ตามองโจเล็กน้อย แน่ใจนะว่ามึงเพิ่งรู้ว่าที่ตัวกูมีรอยเยอะขนาดนี้ กราฟก็ถามขึ้นมา โจก็รีบตีหน้านิ่งเชียว เออสิ เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ โจก็บอกกลับ กราฟก็สวมเสื้อทันทีค่ะ ก่อนจะเตะก้นคนรักอย่างหมั่นไส้ คิดว่ากูรู้ไม่ทันมึงเหรอ ไอ้ตัวกินมด กราฟก็ว่าออกมา โจก็หลุดขำเล็กน้อยเลยค่ะ ก็กูอยากโชว์พี่ฟางอ่ะ ให้เห็นเห็นไปเลยว่ามึงกับกูเป็นอะไรกัน โจก็บอกออกมาตามตรงค่ะ กราฟก็หน้าขึ้นสีเล็กน้อย เมื่อนึกได้ว่าฟางคงเห็นรอยไปแล้ว มิน่าล่ะ พี่ฟางทำหน้าแปลกๆ มึงนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะไอ้โจ กราฟก็ว่าคนรักแบบไม่จริงจังนักค่ะ โจก็ยักไหล่นิดๆแหละ ใส่เสื้อแล้วออกไปข้างนอกได้แล้ว ป่านนี้พี่ฟางนั่งรอเบื่อแย่ กราฟก็พูดขึ้น ก่อนจะเดินนำออกไปนอกห้องนอนค่ะ โจก็หยิบเสื้อของตัวเองมาใส่ แล้วเดินตามออกไปอย่างรวดเร็ว เพราะเขาไม่คิดจะปล่อยให้คนรักอยู่กับฟางตามลำพังแน่ๆ เมื่อทั้งสองคนออกไปที่ห้องครัวแล้วนะคะ ก็นั่งกินราดหน้าที่ฟางซื้อมาให้ด้วยกัน ฟางกินไปก็ลอบมองสองคนไปด้วยนะ ซึ่งโจก็ให้กราฟปรุงรสชาติราดหน้าให้เหมือนทุกทีนั่นแหละ โจกับกราฟดูแลกันดีจังเลยนะ ฟางก็พูดขึ้นเสียงแผ่วเชียวค่ะ <coughs> เราสองคนดูแลกันและกันแบบนี้มาตลอดแหละครับ โจก็เป็นฝ่ายพูดออกมาเพื่อสื่อให้ฟางรับรู้ถึงความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน ฟางก็หน้าหม่นลงเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ยิ้มอ่อนๆออกมา ดีจัง น่าอิจฉานะ ฟางก็บอกออกมาเสียงแผ่ว ผมว่าเรากินต่อกันดีกว่าครับ กราฟก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนเรื่องคุย แล้วทั้งสามก็นั่งกินราดหน้าต่อกันจนหมดค่ะ โจก็อาสาล้างจานชามให้ ส่วนกราฟก็เดินไปส่งฟางที่หน้าประตู ขอบคุณสำหรับราดหน้านะครับ กราฟก็พูดขึ้น ฟางก็ส่งยิ้มให้เล็กน้อยอะนะ เอาไว้ถ้าพี่มากินข้าวกับโจกับกราฟอีกจะได้ไหม โจจะว่าพี่หรือเปล่า ฟางก็ถามกราฟอย่างเกรงใจ มาได้ครับไม่เป็นไร โจมันเป็นแบบนี้แหละ พี่ฟางอย่าคิดมากเลย กราฟก็พูดขึ้น ฟางก็ยิ้มน้อยๆก่อนที่จะเปิดประตูห้องของกราฟออกไป แต่จู่ๆฟางก็ชะงักแล้วดึงประตูปิดเข้ามาด้วยสีหน้าหม่นๆ ด้วยด้วยสีหน้าตื่นๆค่ะ มีมีอะไรหรือเปล่าครับ กราฟก็ว่าออกมาอย่างสงสัย คือพี่ขอนั่งเล่นห้องกราฟสักพักได้ไหม ฟางก็ถามออกมาด้วยน้ำเสียงรนๆทำให้กราฟเลิกคิ้วขึ้นนิดๆแต่ก็พยักหน้ารับ ออด เสียงออดหน้าห้องของกราฟก็ดังขึ้น ทำให้ฟางสะดุ้งเล็กน้อยแล้วรีบหันไปส่องช่องตาแมว ก่อนจะหันมาหากราฟด้วยสีหน้าซีดๆ พร้อมกับดึงกราฟที่ทำท่าจะไปเปิดประตูเอาไว้ กราฟอย่าเพิ่งเปิดพี่ขอหลบห้องกราฟก่อนได้ไหม ฟางก็พูดขึ้นเสียงไม่ดังมากนักด้วยท่าทีร้อนรนอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ กราฟก็ถามขึ้นเสียงเครียด พอดูท่าแล้วฟางอ่ะเหมือนกำลังตื่นกลัวอะไรบางอย่าง เสียงออดก็ยังคงดังอยู่ค่ะ ใครมากดออดวะกราฟ โจก็เดินออกมาถามอย่างสงสัย พี่ฟางถ้าพี่จะให้ผมช่วย พี่ต้องบอกผม กราฟก็พูดขึ้นเสียงเครียด โจก็เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้างงๆค่ะ ฟางก็เม้มปากเล็กน้อย คนที่มากดออดคือพี่กำลังหลบเขาอยู่ กราฟกับโจช่วยพี่หน่อยนะ ถ้าเขาถามถึงพี่บอกว่าไม่เห็นพี่หรืออะไรก็ได้นะ ช่วยพี่หน่อยนะ ฟางก็เขย่าแขนกราฟพูดขอร้องออกมาอย่างน่าสงสารใช่ ก็ได้ครับ งั้นพี่เข้าไปหลบในห้องผมก่อนก็ได้ กราฟก็พูดขึ้น ฟางจึงพยักหน้ารับ ก่อนจะรีบเข้าไปหลบในห้องนอนของกราฟอย่างรวดเร็ว โจก็เกาหัวแคลกเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยถามพี่เขาอีกที ตอนนี้เปิดประตูก่อนละกัน กราฟก็บอกกับโจค่ะ ก่อนจะเปิดประตูห้องออกไปแล้วพบชายหนุ่มหน้าคมเข้มแบบชาวต่างชาติ ยืนอยู่หน้าห้อง รูปร่างสูงใหญ่จนโจที่คิดว่าตัวเองสูงอยู่แล้ว อีกฝ่ายยังคงสูงกว่าหลายเซนเลย มาหาใครเหรอครับ กราฟก็ถามขึ้น อีกฝ่ายก็มองเข้ามาในห้องกราฟและโจอย่างสำรวจ โดยสีหน้านิ่งๆ น้องรู้จักคนในห้องข้างๆนี้ไหม ที่ชื่อฟางนะ ชายหนุ่มก็ถามออกมาเสียงนิ่ง รู้จักครับ ฟางก็คือโจก็เป็นคนตอบค่ะว่ารู้จัก แล้วเขาไปไหน อีกฝ่ายก็ถามออกมาอีก ไม่ทราบครับ กราฟก็ตอบออกมาทันทีค่ะ แน่ใจนะ อีกฝ่ายก็ถามเสียงนิ่งเลยค่ะ ครับ พวกผมก็แค่รู้จักพวก รู้จักพี่เขาแบบผิวเผิน ไม่ได้สนิทสนมอะไร แล้วจะรู้ได้ไงว่าพี่เขาไปไหน มาเสียงปกติ
อีก
ก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆ ดีแล้วที่รู้จักกันแค่ผิวเผิน อยู่ข้างห้องหมอนั่น ก็ระวังตัวให้ดีละกัน หมอนั่นไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดหรอกนะ อีกฝ่ายก็บอกกลับมาค่ะ ก่อนจะเดินไปทันที โดยที่ไม่ได้ดึงดัน จะถามต่อหรือจะเข้ามาสำรวจในห้องของโจและกราฟแต่อย่างไร กราฟก็รีบปิดประตูทันที นี่มันเรื่องอะไรกันวะ กราฟก็ถามออกมาอย่างสงสัย กูจะรู้ไหมเนี่ย คงต้องถามพี่ฟางแล้วล่ะ ว่าแต่มึงได้ยินที่พี่คนนั้นเขาเตือนเรื่องพี่ฟางไหมล่ะ โจก็พูดขึ้น มึงจะฟังความข้างเดียวได้ยังไงวะโจ เขาอาจจะไม่ชอบพี่ฟาง แล้วใส่ความพี่ฟางก็ได้ กราฟก็บอกกลับมาค่ะ พอคิดว่าฟางไม่ใช่ คนไม่ดีอะไร แล้วถ้ามันจริงอย่างที่เขาบอกออกมาล่ะ มึงจะต้องฟังความ สองฝ่ายเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าฝ่ายไหนจะพูดจริงเท่านั้นแหละ โจก็บอกออกมาเสียงเครียด กราฟเองก็น่าเครียดไปด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้อง หันไป ที่ประตู เมื่อประตูเปิดออกมา เขาไปแล้วใช่ไหม ฟางก็ถามออกมาเสียงสั่นๆ ครับ กราฟก็ตอบกลับ ฟางก็เดินมาหาทั้งสองด้วยสีหน้าเครียดๆค่ะ ขอบคุณกราฟกับโจมากนะ ที่ช่วยพี่ ฟางก็พูดขึ้น พี่ไปก่อเรื่องอะไรไว้อะ ถึงต้องหลบคนเมื่อกี้ด้วย โจก็ถามออกมาตรงๆเลยค่ะ ฟางก็ก้มหน้างุดเลย เม้มปากเข้าหากันนิดๆ โจ กราฟก็เรียกคนรักเป็นการปรามไปด้วยอะค่ะ พอคิดว่าฟางอะคงยังไม่กล้าที่จะเล่าอะไรในตอนนี้ พี่พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้ทั้งสองคนลำบากใจ ขอโทษจริงๆ ฟางก็บอกออกมาเสียงสั่นๆ ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวพี่ฟางนั่งเล่นห้องผมก่อนละกัน แล้วค่อยกลับห้อง กราฟก็ตัดบทออกไปค่ะ ก่อนที่จะดึงโจเข้าไปในห้องนอนด้วยกัน โจ มึงอย่าเพิ่งไปคาดคั้นอะไรพี่เขานักเลย กราฟก็พูดขอคนรักค่ะ โจก็ถอนหายใจหนักๆ ก่อนจะพยักหน้ารับ เออ กูก็ไม่ได้อยากจะอะไรกับพี่เขามากหรอก แต่ขออย่างเดียวอย่าหาเรื่องอะไรให้เราสองคนเดือดร้อนก็พอ โจก็บอกกลับมาก่อนจะนั่งลงที่ปลายเตียงค่ะ พร้อมกับดึงกราฟที่ยืนอยู่มากอดเอวเอาไว้ อืม กูก็ว่าจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ กราฟก็ตอบกลับมาค่ะ พรุ่งนี้เราไปดูหนังกันดีไหม กูอยากดูหนังว่ะ กราฟก็พูดชวนขึ้นนะนะคะ นึกยังไงถึงชวนไปดูหนัง โจก็เงยหน้าขึ้นมาถามคนรักตัวเองอะนะ ก็ชดเชยวันนี้ที่เราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันตามลำพังไง กราฟก็บอกออกมาอย่างเอาใจ ถึงแม้ว่าเขาจะช่วยเหลือฟ่าง แต่ใช่ว่าจะไม่ใส่ใจคนรักค่ะ โจยิ้มออกมาทันทีเมื่อได้ยิน ออกไปดูหนังก็ไม่ได้ดูตามลำพังสักหน่อย คนอยู่กันเต็มโรงเลย โจก็แกล้งว่าออกมา งั้นไปซื้อซีดีมาดูกันสองคน กราฟก็เสนอขึ้น โจก็หัวเราะในลำคอเลยค่ะ <laughs> ไปดูที่โรงหนังนั่นแหละ กูแค่ล้อมึงเล่นน่ะ โจก็บอกยิ้มยิ้มก่อนจะเอาหน้าไปซุกที่หน้าท้องของคนรักที่ยืนอยู่เอาไว้ ขอบใจนะที่คิดถึงความรู้สึกของกู โจก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง มึงเองยังคิดถึงเรื่องของกูก่อนทุกทีเลยนี่นะ กราฟก็พูดอย่างเอาใจ โจก็ยิ้มนิดๆเลยค่ะ งั้นพรุ่งนี้กูขอเลือกหนังที่จะดูเองนะ โจก็พูดขอออกมา กราฟก็พยักหน้ารับยิ้มยิ้มค่ะ ก่อนจะหุบยิ้มช้าๆแล้วดึงหูโจทั้งสองข้าง โอ้ย กราฟก็ดึงหูกูทำไมเนี่ย โจก็อวดโอดครวญขึ้นมาทันทีเลย มึงกอดกูเฉยๆก็ได้ มึงจะบีบก้นกูทำไมไอ้โจ กราฟก็เค้นเสียงว่าออกมาเมื่อถูกคนรักบีบก้นอยู่สักพักแล้ว ฮ่า <laughs> ก็บีบก้นมึงแล้วเพลินดี โจก็พูดออกมาแล้วก็หัวเราะลั่นเลยค่ะ ก่อนจะถูกกราฟนี่ตีเบาๆที่ไหล่และหัวแบบละลัวเลย จนโจนี่ล้มตัวลงไปกลิ้งบนเตียงอย่างขำๆ มึงแม่งกวนตีนตลอด กราฟก็ว่าออกมาอย่างขำๆเหมือนกันนะคะ ทั้งสองก็นอนลงข้างๆกันบนเตียง กราฟ โจก็เรียกคนรักเสียงจริงจังเลยทีนี้ ว่า กราฟก็ขานรับในลำคอ แล้วหันไปมองหน้าโจที่กำลังมองเขาอยู่พอดีเลยค่ะ ช่วงที่เราสองคนจะต้องซ้อมกีฬาไปด้วยเรียนไปด้วย มันอาจจะทำให้เราสองคนมีเวลาให้กันได้ไม่มากนัก มึงรู้ใช่ไหม โจก็ถามขึ้น กูรู้ แต่ใช่ว่าเราสองคนจะไม่ได้อยู่ด้วยกันซะเมื่อไหร่ล่ะ เลิกเรียนเลิกซ้อมกีฬาก็กลับมาห้องด้วยกันนี่ไง กราฟก็พูดขึ้น อืม มึงก็อย่าเอาเวลาของเราสองคนไปให้คนอื่นก็แล้วกัน โจก็ว่าออกมาอีก กราฟก็ส่ายหน้าไปมานิดๆ มึงนี่ห่วงแม้กระทั่งเวลาเลยนะ กราฟก็ว่าออกมายิ้มๆนะคะ ไม่ได้หรอก อะไรที่เกี่ยวกับมึง กูห่วงหมดแหละ โจก็บอกกลับยิ้มๆเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่ทั้งสองจะนอนคุยกันไปเรื่อยๆ จนฟางมาเคาะประตูห้องบอกว่าจะกลับแล้วนะ กราฟกับโจจึงได้เดินออกไปส่งที่ประตู แล้วกลับมาดูทีวีกันทั้งวัน ไม่ต้องแต่งหล่อไปมากนักหรอกกูหวง โจก็พูดขึ้น เมื่อเห็นคนรักกำลังแต่งตัวเพื่อออกไปดูหนังด้วยกัน หล่อบ้าแหละ กูแต่งปกติของกูแบบนี้เหอะ กราฟก็พูดขึ้น โจก็เดินมาหอมแก้มคนรักฟอดหนึ่ง แล้วก็เดินไปหยิบเสื้อคู่ในตู้ค่ะ กราฟได้แต่มองด้วยสายตาดุๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาแค่มองกลบเกลื่อนความเขินเท่านั้นเลยค่ะทุกคน โจก็มอง พอโจแต่งตัวเสร็จก็เดินอ้อมมาตากผ้าขนหนู แล้วก็หอมแก้มของกราฟอีกครั้ง มึงตัดแก้มกูไป นั่งหอมทั้งวันเลยดีไหม นั่งหอมทั้งวันเลยดีไหมอีโจ กราฟก็ว่าออกมาโจก็ยิ้มขำนิดๆใช่ค่ะ มึงพูดซะสยองเลยนะ โจก็ว่าออกมาบ้าง ก็มึงจะหอมอะไรนักหนาเนี่ย กราฟก็พูดขึ้นแต่ใบหน้าก็ขึ้นสีละเรื่องค่ะ ก็หอมตุนไว้ก่อนไง ออกไปข้างนอกอ่ะ มึงไม่ให้กูหอมนี่หว่า โจก็พูดว่าพร้อมกับยักคิ้วใส่กราฟ กราฟก็เลยเตะก้นคนรักไปอย่างหมั่นไส้ มัวแต่เล่นอยู่ได้ แต่งตัวเร็วๆ เดี๋ยวไปหาข้าวกินที่ห้างเลยละกัน กราฟก็พูดขึ้นค่ะ โจก็พยักหน้ารับก่อนที่ทั้งสองจะเตรียมตัวแล้วพากันออกจากคอนโด โจกับกราฟก็ขี่มอไซค์ไปเหมือนเคยแหละ เพื่อตรงไปยังห้างที่อยู่ไม่ไกลจากคอนโดมากนัก เมื่อไปถึงก็จอดรถเรียบร้อยทั้งสองก็พากันไปดูหนัง ดูเรื่องอะไรดีอะ โจก็ถามขึ้น เมื่อยืนดูรอบหนังข้างๆกราฟ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนังรัก กราฟก็พูดออกมาโจก็ยิ้มนิดๆค่ะ งั้นดูเรื่องนี้ดีไหม โจก็ชี้ไปที่หนังแอคชั่นเรื่องหนึ่ง กราฟจึงพยักหน้ารับค่ะ พร้อมกับตกลงกันว่าจะดูรอบบ่ายโมง เพราะตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว ทั้งสองก็เลยขอไปกินข้าวก่อนละกันเพราะหิวมาก โอเค ได้ตั๋วมาละ ไปหาข้าวกินกัน โจก็พูดพร้อมกับกอดคอกราฟเดินไปด้วยกันค่ะ กราฟก็ไม่ว่าอะไรนะที่คนรักกอดคอตัวเองเดิน ทั้งสองก็เดินมาที่ศูนย์อาหาร ต่างฝ่ายต่างเดินซื้ออาหารที่ตัวเองอยากจะกินค่ะ น้องโจ เสียงเรียกของหญิงสาวก็ดังขึ้นโจก็หันไปมอง ก็ต้องรอบถอนหายใจเบาๆ พลางคิดว่าทำไมเวลาของเขาเนี่ย ที่ออกมาดูหนังหรือมาเที่ยวข้างนอกกับกราฟทีไรจะต้องมาเจอมารผจญทุกที มาเที่ยวเหรอครับพี่นัตตี้ โจก็ทักหญิงสาวที่เดินเข้ามาพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน มาดูหนังน่ะ แล้วโจล่ะมาคนเดียวเหรอ หญิงสาวก็ถามออกมายิ้มยิ้ม โจก็ยิ้มกลับไปตามมารยาทนะนะ มากับแฟนนะครับ โจก็บอกออกไปตรงๆทำให้หญิงสาวชะงักไปนิด โจ กูไปรอที่โต๊ะนะ เสียงของกราฟก็ดังขึ้น เมื่อเดินมาหาโจ กราฟก็มองหญิงสาวที่เข้ามาทักโจตั้งแต่แรกแล้วค่ะ จึงได้เดินเข้ามาหาโจ อืม ซื้อน้ำมาให้ด้วยนะ โจก็บอกกลับ เพราะตัวเองกำลังยืนรออาหารที่สั่ง หญิงสาวก็มองตามกราฟไปพร้อมกับยกยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย นี่เหรอ แฟนที่น้องโจพูดถึงน่ะ หญิงสาวก็ถามขึ้น ครับ โจก็ตอบกลับมาตามจริง ก็น่ารักดีนะ หญิงสาวก็พูดขึ้นลอยๆ โจก็ยกยิ้มขึ้นมาบ้าง ครับ ผมถึงได้รักเขาไง โจก็บอกกลับก่อนจะรับอาหารที่ทางร้านส่งมาให้ ขอตัวก่อนนะครับ โจก็บอกกลับมาก่อนจะเดินเลี่ยงไปหากราฟที่โต๊ะ เป็นไงล่ะแก น้องมันไม่เล่นด้วยหรอกนะ เสียงของเพื่อนของหญิงสาวก็พูดขึ้น แต่นัตตี้กลับยิ้มออกมาอย่างถูกใจ แบบนี้สิ น่าสน ยากๆแบบเนี้ย เวลายอมสยบให้ฉัน มันรู้สึกสะใจดีนะ หญิงสาวก็พูดออกมาค่ะ อ่ะ น้ำ กราฟก็วางแก้วน้ำให้คนรัก หลังจากที่เดินไปซื้อมาให้ ก่อนจะนั่งลงข้างๆโจ เขาเข้ามาทักเองนะ โจก็รีบบอกกราฟทันทีเลยค่ะ กูรู้ กูเห็นอยู่ แล้วกูก็ไม่ได้คิดอะไรด้วย เพราะกูเชื่อใจมึง กราฟก็บอกออกมาเสียงจริงจังทำให้โจยิ้มออกมาอย่างพอใจเลย แต่ดูเหมือนว่าพี่เขาอยากจะได้มึงมากนะ ขนาดมึงเดินหนีมาแล้วอ่ะ เขายังมองเหมือนอยากจะตะครุบมึงให้ได้เลย กราฟก็พูดขึ้น ทำให้โจยิ้มกว้างกว่าเดิม เพราะมันหมายถึงว่ากราฟมองโจอยู่ตลอดเวลาค่ะ อยากได้แต่กูไม่ยอม โจก็พูดขึ้นยิ้มยิ้ม เฮ้ มึงก็ระวังระวังไว้หน่อย อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย กราฟก็พูดเตือนขึ้น รู้และมึงเองก็เหมือนกันแหละ โจก็บอกกลับมาค่ะ เออว่าแต่ไอ้อินมันเป็นยังไงบ้างวะ กูไม่ได้ข่าวมันเลย กราฟก็ถามขึ้นมาเลยค่ะเมื่อนึกได้ เพราะเขากับอินก็ถือว่าปรับความเข้าใจกันดีแล้ว โจก็ยกยิ้มนิดๆ หึ เสร็จไอ้บิวไปแล้ว โจก็พูดออกมาทำให้กราฟตาโตเลยค่ะ ฮะ มึงรู้ได้ไง กราฟก็ถามออกมาอย่างตกใจ จะว่าไปเขาก็ไม่ค่อยได้ติดตาม หรือว่าติดต่อกับบิวเพื่อนของเขามานานแล้ว เพราะมัวแต่วุ่นๆเรื่องเรียนเรื่องรับน้อง ไอ้ปิง เพื่อนกูที่ไปเรียนที่เดียวกันกับพวกมัน โทรมาเล่าให้กูฟัง ว่าไอ้บิวกับไอ้อินมันคบกันแล้ว แต่จะไปคบกันกันอีท่าไหน กูก็ไม่รู้หรอกนะ โจก็บอกกลับมาค่ะ กราฟก็นั่งกินข้าวไปพร้อมกับขมวดคิ้วไปด้วย งงว่ะ ปกติไอ้บิวมันไม่ค่อยชอบไอ้อินสักเท่าไหร่ ทำไมมันไปคบกันได้วะ อีกอย่างไอ้บิวมันคบผู้หญิงมาตลอด กราฟก็พึมพำออกมา อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงกันได้ ขนาดมึงกับกูตอนแรกตีกันแทบตาย สุดท้ายก็ลงเอยกัน โจก็พูดขึ้นยิ้มยิ้ม กราฟก็นั่งนิ่งไป เออว่ะ กราฟก็ตอบกลับมานะ พวกพี่นั่งด้วยคนได้ไหมโจ เสียงของหญิงสาวก็ดังขึ้นมาค่ะ ทำให้โจกับกราฟหันไปมอง กราฟก็มองไปรอบๆ ก็เห็นว่าโต๊ะกินข้าวในศูนย์อาหารถูกจับจองเต็มกันหมดแล้วจริงๆ แต่ถ้าเดินหาดีๆก็อาจจะมีที่นั่งให้ให้นั่งนะ โจก็หันมามองหน้ากราฟเล็กน้อย เชิญครับ กราฟก็เป็นฝ่ายตอบรับค่ะ ทำให้หญิงสาววางถาดอาหารลงบนโต๊ะ แนตตี้ก็ลากเก้าอี้มานั่งด้านที่ติดกับโจทันที กราฟก็เหลือบมองเล็กน้อยแต่ก็ไม่พูดอะไร โจมาทำอะไรกันหรอ มาเดินเล่นหรือว่ามาดูหนังอะ หญิงสาวก็ถามขึ้นค่ะ ขณะนั่งกินไปด้วย มาดูหนังนะครับ โจก็ตอบกลับ ความจริงเขาอยากจะไล่หญิงสาวไปห่างๆด้วยซ้ำค่ะ แต่ติดที่ว่าอีกฝ่ายอ่ะเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ ถึงทำให้โจอะลำบากใจ เขาไม่อยากขึ้นชื่อว่ารังแกผู้หญิง กราฟเองก็คิดแบบเดียวกันกับโจด้วย จริงเหรอ เรื่องอะไรน่ะ หญิงสาวก็ถามออกมาอีก โจก็บอกชื่อเรื่องไป สรุปว่าหญิงสาวดูเรื่องเดียวกันค่ะ รอบเดียวกัน แต่นั่งคนละที่ พอโจเลือกซื้อที่นั่งแบบโซฟาคู่ เสียดายจังไม่ได้นั่งด้วยกัน หญิงสาวก็พูดออกมายิ้มยิ้ม พอดีพวกผมอยากเป็นส่วนตัวนะครับ กราฟก็อดไม่ได้ที่จะพูดกลับมาพร้อมกับส่งยิ้มเย็นๆไปให้หญิงสาว หญิงสาวก็ชะงักไปนิดเลยค่ะ คบกันมานานแล้วเหรอ หญิงสาวก็ถามกราฟกลับไป กราฟก็นิ่งไปนิด ครับ กราฟก็ตอบกลับ แล้วหญิงสาวก็ไม่ถามอะไรออกมาอีกค่ะ แต่หันไปถามโน่นถามนี่โจ โจก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง จนโจกับกราฟกินอาหารหมดแล้ว ผมสองคนขอตัวก่อนนะครับ โจก็พูดขึ้น ก่อนจะดึงแขนกราฟเบาๆให้ลุกตามไป กราฟก็ส่งยิ้มให้หญิงสาวเป็นการลา แล้วเดินไปพร้อมกับโจ ทำไมเวลาเราสองคนออกมาเที่ยวด้วยกัน ต้องมีคนมาคอยขัดแบบนี้ด้วยวะ โจก็บ่นออกมาค่ะ เพราะครั้งที่แล้วก็เป็นเพื่อนผู้หญิงในห้องของกราฟ ทำใจวะ เราสองคนหน้าตาดีก็แบบก็แบบนี้แหละ กราฟก็พูดขึ้น ทำให้แบบคือโจต้องหันมามองตาโตเลย โห ความจริงคำพูดพวกเนี้ยต้องเป็นกูนะที่พูดนะกราฟ โจก็พูดขึ้นอย่างขำๆค่ะ กราฟก็หัวเราะเบาๆกลับไปเช่นเดียวกัน เขาไม่อยากจะให้โจหงุดหงิดไปมากกว่านี้ ถึงได้พูดเพื่อให้โจคลายอารมณ์ขุ่นๆในใจลงบ้าง ดีนะที่กูซื้อที่นั่งแบบโซฟาคู่ โจก็พูดขึ้นมาอีกค่ะ กราฟก็เลยพยักหน้ารับก่อนที่ทั้งสองจะเดินมานั่งตรงที่นั่งรอด้านหน้าทางเข้าโรงหนัง กูว่าพี่นัตตี้อ่ะเขาคงไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก กราฟก็สันนิษฐานขึ้นมา แล้วจะทำยังไงดีวะ กูแม่งก็รำคาญนะเว้ย ผู้หญิงอะไรวะ ลุคผู้ชายโคตรน่ากลัวเลย โจก็ว่าออกมาอีก มึงก็ถวายตัวให้พี่เขาสักครั้งสองครั้งสิ เดี๋ยวพี่เขาก็เลิกยุ่งเอง กราฟก็แกล้งพูดออกมา พูดจริง โจก็ถามกราฟค่ะ กราฟก็หัวเราะเบาๆเลย ล้อเล่น มึงไม่ใช่ของสาธารณะที่กูจะแบ่งให้ใครใช้ก็ได้นะ กราฟก็บอกออกมาเสียงจริงจังทำให้โจยิ้มกว้างอีกครั้ง ดีใจว่ะที่มึงหวงกู โจก็พูดยิ้มยิ้ม กราฟก็ยิ้มรับเหมือนกันค่ะ แค่พูดเอาใจหน่อย โจก็หายหงุดหงิดได้แล้ว เมื่อใกล้เวลาดูหนังโจก็ไปซื้อน้ำป๊อปคอร์นมาเตรียม และพากันเดินไปดูหนังด้วยกัน สนุกดีว่ะ กูแม่งเก่งทั้งเรื่องเลย โจก็พูดขึ้นยิ้มยิ้มเมื่อเดินออกจากโรงหนังพร้อมคนรัก ก่อนจะเหลือบไปเห็นกลุ่มของนัตตี้กำลังเดินออกจากโรงหนัง เช่นเดียวกัน ไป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  โจก็รีบดึงมือกราฟเดินอย่างรวดเร็ว ไปไหน มึงจะรีบไปไหนของมึงไอ้โจ กราฟก็ถามขึ้น แต่ก็รีบเดินตามแรงลากของคนรักอยู่ดี หนีพี่นัตตี้ เดี๋ยวเขาหาเรื่องมาเกาะแกะกูอีก โจก็บอกกลับ กราฟก็ยิ้มขำนิดๆเลย ความจริงอะต้องเป็นกราฟที่ลากโจออกห่างจากหญิงสาว แต่นี่กลายเป็นโจเองค่ะ ที่พยายามเลี่ยงหญิงสาว แต่มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับทั้งสองคนนะนะ เพราะต่างฝ่ายต่างเชื่อใจและไม่คิดจะนอกใจกันแม้แต่น้อย เมื่อคิดว่าพ้นจากหญิงสาวแล้วโจก็ผ่อนฝีเท้าลง นี่ก็บ่ายสามกว่าละ จะกลับเลยหรือว่าจะเดินเที่ยวกันต่อ โจนั้นก็หันมาถามคนรักกันนะทุกคน กลับดีกว่า เดี๋ยวเจอใครมาขัดอีก กราฟก็บอกยิ้มยิ้ม โจก็ยิ้มรับเหมือนกันค่ะ แล้วทั้งสองก็ใช้เวลาวันหยุดด้วยกันโดยที่ไม่มีใครมาวุ่นวาย เพราะว่าการอยู่ห้องอ่ะคือดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน คู่นี้เหมือนจะไม่หวือหวามาก แต่ก็มีอะไรน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนเหลืออีกห้าตอนนะคะสำหรับคู่นี้ ไปละ บ๊ายบาย